สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 448 นะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชมในทุกๆคลิปนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งซึ่งน้องก็หมดจากพนันสล็อตนะครับ แต่ทุนเดิมในครั้งก่อนของน้อง น้องเป็นคนชอบดูมวย แล้วก็เล่นมวยนะครับอย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย น้องก็จะไปนัดเจอกันกับกลุ่มนักเล่นด้วยกัน ชอบมวยคู่นี้ ก็ต่อราคามาเลย5 4 3 2ตอนนั้นน้องก็ได้กำไรมาบ้างเสียบ้าง แต่มันก็ไม่ได้เสียเยอะ แต่ในวันหนึ่ง น้องก็เข้าดู Facebook แล้วก็ไปเจอเว็บพนันหนึ่งซึ่งมี การเปิดให้แทงมวยด้วยครับ นี่มันก็คือจุดเริ่มต้น ของการรู้จักสล็อตนะครับ แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้น มันมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นกับน้อง แล้วไอเหตุการณ์นี่แหละมันทำให้น้องเนี่ยเลิกพนันได้ ผมเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดกับใครหลายๆคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้พร้อมกับเหตุการณ์ที่น้องเจอไปพร้อมๆกันนะครับผมสวัสดีครับ ผมมีประสบการณ์ของการเสียพนัน อยากจะมาแชร์และก็มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะครับ ผมชื่อชายวงเล็บนามสมมตินะครับอายุ35ปีทำงานอยู่แถวอมตะชลบุรีนะครับ เงินเดือน 20,000 กว่ามีแฟนมีลูก2คนมีบ้านมีรถและก็มีเงินเก็บบางส่วน ตัวของผมเองเริ่มรู้จักพนันออนไลน์ในปี 2566 ครับ โดยรู้จากทาง Facebook ทุนเดิมของผม คือผมชอบเล่นมวย แต่ในวันหนึ่งก็ได้ไปเจอเว็บหนึ่งซึ่งอยู่ใน Facebook มีพนันมวยอยู่ด้วยจึงเกิดความสนใจ อยากจะเล่นและแล้วผมก็ได้ทำการสมัคร และก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่น แรกๆก็ได้กำไรมาบ้าง แต่มวยมันก็ไม่ได้มีทุกวัน มันจึงทำให้ผม ไม่รู้จะเอาเวลาไปทำอะไร ก็เข้าดูเกมต่างๆในเว็บพนันนั่นแหละ แล้วผมก็ได้เข้าไปในเกมยอดฮิตไปเจอสล็อตแล้วก็ลองปั่นดู ปรากฏว่ามันเข้าท่าดีเล่นง่ายดีไม่ต้องวิเคราะห์เยอะทุกอย่างอยู่ที่ดวง จำได้ว่าวันนั้น ผมปั่นเบทละ 1-2 บาท แตกมา300กว่าบาทแล้วก็ได้ทำการแจ้งถอน เงินก็เข้าบัญชี และคืนนั้น ผมก็นอนคิดว่าเดี๋ยวต่อไปนี้ จันทร์ถึงศุกร์เราจะปั่นสล็อต ส่วนเสาร์อาทิตย์เราจะเล่นมวย กำหนดเป้าหมายชัดเจน และในทุกๆวัน ผมก็จะปั่นสล็อตยิ่งเล่นก็ยิ่งติดสนุกมีภาพจำแถมได้กำไรด้วย เมื่อก่อนถ้าผมว่าง ผมก็จะไปเตะบอล ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่พอติดสล็อตไม่ไปไหนเลย อยู่แต่กับบ้าน แอบแฟนเล่น แฟนของผมก็เคยถามว่าผมอะเล่นอะไร ผมก็โกหกว่าเป็นเกมในมือถือ แฟนผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร นึกว่าเป็นเกมจริงๆ วงเล็บก็คือ เกมที่ไม่เสียเงินนะครับ และผมก็เล่นมาเรื่อยๆ พอเข้าเดือน 6 ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ ผมเริ่มติดแล้ว และก็ไม่อยากเล่นมวยแล้ว หันมาลงทุนกับสล็อตแล้ว มาครั้งหลังๆขี้เกียจปั่น นานเข้า free spin ขึ้นทางด่วนเลย หาทางลัดวัดดวงกันไปเลย ซื้อ free spin เลยครับ คือจะซื้อที่ 1 บาทวงเล็บ 75 บาทนะครับ หรือไม่ก็ 2 บาทก็คือ 150 บาท ในตอนนั้นก็มีได้บ้างเสียบ้าง แต่ผมก็สนุกกับมัน มันมีแสงสีเสียงให้น่าหลงไหล และในตลอดปี 2566 มันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่น่าตื่นเต้น บางวันก็บวกพันกว่า บางวันก็เสียพันกว่า หรือไม่ ปั้นขึ้นมาได้1อาทิตย์ ได้มา 3,000 กว่า เจอมันกินวันเดียว 2,000 เหลือ 1,000 ก็ปั้นใหม่ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ได้มาคืนกลับ เล่นพอให้หายอยาก เล่นพอให้หายเครียด สติผมยังดีอยู่สามารถจัดการความประพฤติของตัวเองได้ เพราะผมค่อยๆเล่น เล่นแบบระวังระวังไม่พลาดแน่นอนครับ จนเข้าปี 2567 มันเป็นปีที่ผมเริ่มจริงจังกับพนันออนไลน์ คือในทุกการเข้าเล่น ผมจะต้องมีกำไรครับ จะไม่กลับไปมือเปล่าแน่ จะต้องถอนให้ได้ครับ พอเปิดศักราชมา ผมก็ลองปั่นเบทละ 5 บาทถึง 10 บาท ก็มีแจกบ้าง ไม่แจกบ้าง นานไปครับ เมื่อไรจะได้เงินถ้าเป็นแบบนี้ และก็ได้ซื้อ free spin ครับ ก็คือ 1 บาท 75 บาทบ้าง 2 บาท 150 บาทบ้าง 3 บาทก็คือ 225 บาทบ้าง แรกๆก็เข้านะครับ และก็ได้กำไรมาบ้าง แต่พอหลังๆมาบางครั้งซื้อ free spin ก็แจกแค่รอบเดียวก็คือเต็มที่เลยนะครับ จะได้เกินเงินที่ซื้อ free spin ไม่กี่บาทหรอกครับ อย่างเช่น ซื้อที่ 75 อาจจะได้ 80 หรือ 90 บาท โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะความอยากเอาชนะ และเสียดายทุนก็ไม่ยอมนะครับ เติมเงินเข้าไปเล่นอีก ปั่นไปนานๆ มันก็เริ่มกิน เงินก็ลด สลับกับซื้อ free spin ด้วย และก็ขาดทุนทุกครั้ง ก็มีเครียดครับ บางวันผมก็หยุด เพราะสู้มันไม่ได้จำได้ว่าวันที่ผมเสียเยอะที่สุดก็คือ 10,000 บาทครับ พอหมดแล้วก็บอกว่าจะเลิกเล่นสงสารแฟน สงสารลูก การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปเล่นนะ พอผ่านไป1 เดือน เงินเดือนออก จ่ายค่าโน้นจ่ายค่านี้ มีความคิดอยากหาเงินทางลัดอีก เล่นน้อยๆก็พอ ยิ่งเล่นมันก็ยิ่งติด ได้กำไร3 วัน เสียคืน2 วัน ได้บ้างเสียบ้าง แต่สุดท้ายผมก็ขาดทุนอยู่ดี คือตั้งใจจะหาเงินจ่ายหนี้แต่กลับเสียเงินทุกๆวัน แต่ผมก็เลือกที่จะเล่นต่อ มีเวลาว่างก็เล่นทันที วันๆก็อยู่แต่กับโทรศัพท์วงเล็บปั่นสล็อตนะครับ ทั้งซื้อทั้งปั่นเลยในช่วงนั้น และตั้งแต่นั้นมาเลย ผมก็เสียทุกๆเดือนครับ เดือนละ 15,000 กว่าบาท ไล่ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาเลยนะครับ จนถึงเดือนกันยายน ผมเสียสะสมรวมเป็นเงิน 90,000 กว่าบาทครับ เหลือเงินในบัญชีแค่ 5,000 บาทครับ ผมเสียใจมาก และก็ได้แต่นอนคิดว่าจะทำยังไงดี ถ้าแฟนรู้คงตุยแน่ๆ และก็มีอยู่วันหนึ่งในเดือนตุลาคม ผมก็ได้หวนครับ โดยมีความคิดว่าเงิน 5,000 บาทนี้มันคือเงินก้อนสุดท้ายแล้ว ต่อไปนี้จะไม่เล่นแล้ว ได้ก็จะถอนเสียก็จะเลิกขาดเลย ในตอนนั้นผมซื้อ free spin ที่ 375 บาท ก็คือ bet ละ 5 บาทนะครับ ตอนแรกก็ได้ แต่พอหลังๆผมก็เริ่มเสีย และก็หมดเงินไป 1,500 บาท เหลืออยู่ 3,000 กว่า คิดอะไรไม่ออก ซื้อไม่เข้าแล้ว ก็เลยปั่นบ้าง และก็ได้วัดกันไปเลย ก็คือผมปั่นเบทละ50 บาทครับ จากนี้ไปหา 3,000 กว่า ถ้าหมดก็หมดเลย คิดแค่นี้แหละครับ และผมก็ปั่นไปเรื่อยๆ ได้บ้างเสียบ้าง จนเหลืออยู่ 400 บาทสุดท้าย ก็คือได้ 8 ตาแน่ๆ ปั่นไปได้แค่ 2 ตาเข้า free spin ครับ ได้หมุนฟรี 10 ครั้ง ผมดีใจมากครั้งแรกเลยในการปั่นเบทเพลง และมันก็ได้ตัวคูณเยอะด้วย ตัวกินแพงๆลงมาเรื่อยๆ จนในครั้งที่ 7 ได้รับรางวัล super mega อยู่ที่ 40,000 กว่าบาท ส่วนในครั้งที่ 8 9 และก็ 10 ได้ประมาณ 300 กว่าบาท ผมตื่นเต้นที่จะได้ถอนในยอด 40,000 กว่า และในวันนั้นผมก็ได้ทำการแจ้งถอนทั้งหมด แอดมินก็รับเรื่อง คิดในใจว่าก็ยังดี หลายเดือนก่อนเสียสะสมมา 90,000 กว่า วันนี้ได้มา 40,000 กว่า ถือว่าโชคดีมาก ผ่านไป 10 นาที ยอดเงินไม่เข้า แต่ในประวัติของเว็บขึ้นว่าทำรายการสำเร็จ ผมได้เห็นดังนั้นจึงได้ไลน์ไปถามแอดมินว่าดำเนินเรื่องให้หรือยัง แอดมินก็แจ้งมาว่า เดี๋ยวทางเราตรวจสอบให้ ผ่านไป 2 นาที แอดมินก็ตอบกลับมาว่า ทางเราทำรายการเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้า แต่เงินมันยังไม่เข้าบัญชี ผมเริ่มกังวล เพราะแอดมินบอกว่าโอนยอดมาแล้ว แถมยังบอกกับผมว่าทางธนาคาร ปลายทางการโอนไปหาลูกค้ามันอาจจะ delay หรือช้าหน่อย เพราะช่วงนี้มีคนทำรายการถอนเยอะมาก ผมก็หวังว่าขอให้มันเป็นแบบนั้น และพอวันรุ่งขึ้น ผมก็ได้เช็คยอดเงินดู ยอดก็ยังเป็นศูนย์ และก็ได้ไลน์ไปหาแอดมิน แต่แอดมินก็ยังไม่อ่าน เมื่อรอไม่ไหวก็ได้โทรไปยังเบอร์ธนาคาร พอได้คุยกับเจ้าหน้าที่ ก็สอบถามธุรกรรมเรื่องการโอนเงินครับ ผลที่ได้คือไม่มียอดเงินเข้า หรือถูกโอนมายังบัญชีนี้ และหลังจากนั้นผมก็พยายามติดต่อแอดมิน แต่เขาก็ไม่อ่านไลน์เลย แต่มันก็แปลกๆ ตั้งแต่เล่นเว็บนี้แล้วไลน์แอดมินพนันอื่น อาจจะให้เห็นรูปภาพหรือค่ายต่างๆในไลน์บ้าง แต่ไลน์ของแอดมินที่ผมเล่น ไม่มีตัวตน รูปตัวคนที่ว่างเปล่าในไลน์ แล้วผมก็มีความคิดว่าเราโดนแล้ว ตอนที่ได้กำไรน้อยๆ1,000 2,000ถอนได้ แต่พอได้หลักหมื่นหรือหลายหมื่นก็อาจจะใช้มุกนี้และก็ปิดหนี ชิ่งหนีไปนะครับผม และตั้งแต่นั้นมาเลยผมก็ยอมรับสารภาพกับแฟนว่าติดการพนัน หมดเงินไปก็แสนกว่านั่นแหละครับ แฟนก็ให้กำลังใจครับ และผมก็เกลียดการพนันไปเลยครับจากประสบการณ์ที่ติดพนันไม่ได้อะไรจากมันเลย ได้แค่มันเฉยๆได้3วันเสีย2วัน เล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมดครับ หมดแล้วก็เติม แถมยังมาโดนโกงอีก 40,000 กว่าบาท พอแล้วครับชาตินี้กับการพนัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับถ้าไม่อยากเป็นเหมือนผมหรือถูกโกงเหมือนผมก็ต้องเลิกนะครับสู้ๆครับ จบลงแล้วครับประสบการณ์ติดพนันของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งน้องก็ได้คุยกับผมนะครับบอกว่าพี่อ๊อฟ ผมเล่นพนันมาเนี่ย ไม่เคยได้กำไรจากมันอย่างจริงจัง ได้กำไร3วัน แล้วพอวันต่อไปมันก็กินเรื่อยๆสุดท้ายก็หมดนะครับแล้วผมก็พูดกับน้องว่าคนเล่นพนันทุกคนเนี่ย จะเป็นคล้ายๆกับน้อง บางคนนะครับ เล่นการพนันทุกวัน ได้กำไรทุกวันในช่วงแรกนะผมให้ได้เป็นล้านอีก ทีนี้ก็เกิดความประมาท แล้วณตอนนั้นตัวเองก็ติดด้วย คิดว่าเล่นแบบมีสติแล้ว ไม่น่าจะเสียอย่างแน่นอน ทีนี้เว็บพนันมันรู้แล้ว ว่าเรามีชั่วโมงเล่นกับมันนานแล้วแล้วก็ได้กำไรไปเยอะแล้วทีนี้มันก็ล็อกกิน ทุกคนว่าผมพูดถูกเปล่า อย่างเช่นสล็อต คุณเล่นกับมันทุกวันคุณจะต้องรู้เลยว่าถ้าตัวนี้มา มันจะต้องได้กินต่อเนื่อง หรือได้กินตัวแพงๆไปคูณกับตัวคูณที่อยู่ด้านล่างแล้วเราก็ได้กำไร วันที่มันกินนะครับ scatter น่ะวิ่งเลยช่องวิ่งผ่านช่อง แล้วก็ลงไม่ถึง มีอยู่หลากหลายหมดบางทีวายมาแต่ไม่มีตัวคูณ บางคนปั่นเบสละ20 บาท ได้แจกในเกมอยู่ก็คือได้แค่2 บาท3 บาทหรือไม่บางคนปั่นเบสละบาทได้แค่0 จุด แล้วถ้าคุณปั่น100รอบ ก็ลองคิดดูนะครับว่าเราเสียหรือได้กำไร บาคาร่าก็เหมือนกัน ก็จะมีภาพหมุนภาพสะดุดบางคนเนี่ยรอ8หลัง9หลังแล้วจะได้กินแล้วแต่ปรากฏว่าเขาก็เสมอนะครับไม่ให้เรากิน แล้วก็ไม่จ่ายเรา ทีนี้พอเราไม่ได้กำไร เราก็จะโมโหเราก็จะเติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็หมดเงินในบัญชีข้อนี้ผมอยากฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าเลิกได้ก็ต้องเลิกนะครับไม่มีใครรวยจากการพนันแน่นอน เรามี100บาทเราเล่นได้1ล้านมันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราโดนมันกินบางคนก็โดนภายในวันเดียวบางคนก็โดนแบบน้ำซึมบ่อทรายนะครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนฟังคลิปแล้ว แล้วก็คงจะนำไปปฏิบัติแล้วก็เลิกพนันได้อย่างจริงจังนะครับผมสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับรวมถึงน้องผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับขอให้เลิกพนันได้เด็ดขาดอย่าหวนกลับไปเล่นอีกนะเพราะว่าเราก็มีบทเรียนแล้ว ก็คือโดนมันโกงนะครับ มันจะทำอย่างไรกับเราก็ได้เงื่อนไขครั้งแรกอยู่ที่เรานะครับถ้าเราไม่ฝากไม่โอนไปเล่นกับเขาเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับน้องอย่างแน่นอนหรือกับพวกเราอย่างแน่นอนนะครับให้กำลังใจทุกคนนะครับสู้ต่อไปนะครับโอเคผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ